บ้านใต้มีเรื่องครับชุดกรุงเทพครับ
อืม
ก็แทงกันกับเราครับ
ที่เรือนจำไหนพี่
เรือนจำคอบินนั่นแหละครับเรื่องเกิดจากมันมาขอเหล้าจากคนใต้กินนะครับคือเขาใหญ่ว่าเขาบ้านเขาเขารังแกคนใต้ครับ
แล้วพี่เล็กได้ลงซอยตอนช่วงไหนครับพี่ที่แบบได้ลงมาเหยียบข้างล่างเนี่ย
ลุงซอยตอนช่วงมีผีคนหนึ่งรับให้เจ้าของเรื่องนั่นแหละที่รับงานมาให้ผมเตียน
ครับ
แกรับก็ผมมาแหละก็แกตัดสิน6 เดือนเหมือนแกรับแกปัดให้ผมทีหลังก็ผมได้ลุงซอยพอลุงซอยก็มาอยู่กับเพื่อนเพื่อนหมาทีนี้ทีมงานหมาน้องๆปีหมา
ตอนนั้นอยู่แดนไหนครับพี่จำได้ไหมครับ
อยู่เด่นเดียวครับสุราษฎร์มันมีเด่นเดียวครับ
อย่างนี้ครับพี่เท่าที่ฟังมาเท่าที่คุยกับพี่เล็กมาเนี่ยพี่เล็กมีโจทย์เยอะแน่นอน
โจทย์เยอะครับ
ตอนนั้นเจอโจทย์ในเรือนจำไหมพี่
เจอครับเจอแต่ก็มันไม่อ่านทำไมเพราะเราก็ไม่กลัวมันเราเข้าไปทีหลังยิงเนี่ยเราไม่กลัว
แล้ว ฝั่งนู้นก็ไม่แก้เลย
ครับไม่แก้แต่ว่าพอมันเข้าทางผมทำเอา
หมายความว่าพอเข้าทางพี่เล็กพี่เล็กทำอีก
ทำมันอีกเพราะว่าผมจองถ้าเคยคิดไม่ดีก็ผมคิดที่ทำผมก่อน
อ๋อคือพี่เล็กรู้ตัวแล้วว่าเดี๋ยวมันเอาคืนแน่ฝั่งนู้นเขาเอาแน่เขาก็รอแก้เราอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับก็ผมเอา ใช่ครับผมแก้มันก่อนละ
เล่าให้ฟังตอนแก้หน่อยพี่
ตอนแก้ก็คือว่าผมนั่งอยู่ห้อง31
ครับ
ใส่ร่วนมันขึ้นมาห้องผมพอดีมันลุดมามันเกมยาเรียนนอนอื่นมาห้องผมผมก็เตะมันถังกรวนคิวมันแห่
ก็คือทางฝั่งนู้นเขานั่งอยู่
ครับ
ก็คืออยู่ข้างนอกนี่คือตีกันมาตลอดใช่ไหมพี่ถูกไหม
อัดกันตลอดครับ
อยู่ข้างในก็ปล่อยไม่ได้
ครับ
ก็คือพี่เล็กวิ่งเข้าไปเตะเลย
ครับทีหลังก็มีโจทย์แต่ว่าผมเคยทำมันแหละเล่าให้ฟังว่าจำมันได้เปล่าเคยตีกับมันในลาดซึ่งก็แต่ว่าดีกันนะข้างในนู่นไม่รบมัน
ครับ
ก็มีครับโจทย์แต่ว่าเคยตีกันข้างนอก
อ๋อคือเรามาเคลียร์กันได้ตอนอยู่ข้างในด้วย
ใช่ครับ
อืม
มาเล่าให้ฟังว่าวันก่อนตีกันสนุกนะเรื่อยต่อเรื่อยครับ
อืม
ครับ
ดีไหมพี่ตอนอารมณ์ตอนเคลียร์กันดีไหมดีกว่าตอนไล่ฆ่ากันข้างนอกใช่ไหมพี่
ดีครับ ดีครับทีหลังก็มาเป็นเพื่อนเป็นมิตรกันหมดเลยครับ
อืม
ทีนี้ก็มันเหมือนกับสร้างบารมีให้ตัวเรา
เรามีเครือข่ายเยอะขึ้นแล้ว
เครือข่ายเยอะเครือข่ายเยอะภาคใต้เครือข่ายเยอะแหละอยู่7 ปีเครือข่ายเยอะน้องๆได้คือสร้างได้หมดปีได้คือคุยกันลงตัวหมดทุกเรื่องครับ
อืม
มีผลประโยชน์ได้เรือนจำคือแบ่งกันหมดคือต้องถึงผมหมด
อืมผลประโยชน์ในเรือนจำนี่คือเมื่อก่อนมีของผิดกฎหมายเข้าใช่ไหมครับ
มีครับทีหลังผมก็เอาตัวรับข้าวคนแรกก็สุราษฎร์ธานีครับข้าวมาจ่ายมาได้แบบนี้ก็ผมใช้เครื่องนั้นเลยติดต่อโทรหาน้องๆข้างหนอว่ามาสัตว์ตัวรับให้ปีทีเริ่มสัตว์ที5 เครื่อง10 เครื่อง
อืม
ทีนี้ผมเริ่มมีตั้งในเรือนจำมีตั้งส่งให้ทางบ้านมีตั้งเกี่ยวกับตัวรับเนี่ยก็ผมซื้อตัวรับหมาขึ้นทีนี้ที่ข้าวเป็นทุ่งเลยข้าวเป็นทุ่งซี่เลยครับเป็นทั้งซี่เลยเต็มเลยครับเขาผมค่าย
อืม ในถังหนึ่งมีกี่เครื่องพี่ตอนนั้น
ในทั้งหลายสิบเครื่องนะครับ
เล่าให้ฟังตอนแรกหน่อยพี่เครื่องแรกที่พี่เล็กจับเนี่ยเป็นเครื่องใครพี่ใคร
เครื่องแร
ใครเอาเข้ามาครับ
เทผมจับมีเพื่อนเอาเข้ามา
ครับ
ข้างห้องด้วยกันเนี่ย
ตอนนั้นเขาเอาเข้ามายังไงพี่
เทข้างซอยเนี่ยเป็นเจเน็ตตัวเท่าหัวแม่มือได้ครับแย่หัวแม่มือมันเอาจุกตูดเข้าไป
คือเอายัดเสียเข้ามา
ครับ เสียเข้าไป
แสดงว่าคนนั้นก็คือคนเอาเข้าคนแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่ามันเอาข้าวมาให้ผม
แล้ว อื ม
มันออซ่านผมใช้ว่าเดี๋ยวอย่าเอาโทรศัพท์ไปให้เอาข้าวมาให้กัน
คือเขาก็รับงานให้เลย
รับงานให้เลยผมก็ให้มัน5,000เลย
ก็คือค่าเอาเข้ามา
ค่าเดียวใช่ครับก็ผมใช้อยู่ก็ผมแบ่งผัวใช้ในซอยได้แบบนี้ครับ
เครื่องนั้นใช้อยู่นานเลยพี่
เชื่ออายุประมาณ2 ปีครับ
ไม่โดนยึดเลย
ไม่โดนเลยครับ
นั้นนายยังไม่รู้ด้วยแบบ
ใช้แต่ข้างห้องด้วยกันครับ
อืม
ใช้แต่ทีมข้างซอยครับ
คนรู้เยอะไหมพี่ตอนนั้น
โรแต่พวกข้างซอยประมาณ30 คนครับทีหลัง มีคนไปบอกนายแล้วว่าเล็กมันมีตัวซับ
โหจะใช้อยู่2 ปีนานนะพี่นานมากเลยนะ
ครับ ครับไปบอกนายว่าผมมีตัวซับก็นายมาเที่ยวถามว่าตัวซับมึงไปไหนแล้วได้แบบนี้
แล้วพี่เล็กรู้วิธีชาร์จได้ไงพี่พวกวิธีแบบที่เขาต้องชาร์จตอนอยู่ข้างในเงี้ย
เวทีชาติก็มันมีเพื่อนแต่ว่าเก่งอยู่คนหนึ่งเกี่ยวกับทางนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องตัวซับได้แบบนี้ใช้เข็มกลัดจอกับสายไฟเลยครับ
อ๋อก็คือเหมือนเราต่อกาต้มน้ำเหมือนอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่ถูกไหมครับแล้วตอนนั้นพี่เล็กคิดยังไงถึงเอาโทรศัพท์เข้ามาขายเพิ่มพี่
ใช่ครับ คิดว่าเราต้องหารายได้เลยเราอยู่แบบนี้ไม่ได้ขันเราคิดที่เยอะนะก็ต้องทำทุกวิธี
จำนวนเงินที่พี่เล็กขายโทรศัพท์ได้พี่ตอนนั้นเยอะพี่ขายเครื่องเท่าไหร่ครับ
ค่ายเครื่อง15,000ครับ
เครื่อง15,000 จำนวนที่เคยขายไปประมาณกี่เครื่องได้พี่จำได้ไหม
ครับ หลายร้อยครับ
โอ้
เป็นร้อยๆครับ
โหพี่ยิงก็ได้เป็นล้านเลยเมื่อก่อนเคยขายไปราคาแพงสุดเครื่องละเท่าไหร่พี่ตอนนั้น
ครับ 15,000ครับ
ก็ขายราคาเดียวเลย
ครับ
โอ้แสดงว่าเป็นพ่อค้าที่ไม่เอาเปรียบ
<laughs>
มีคนอื่นมีเพื่อนนักโทษคนอื่นเขาเอาเข้ามาขายบ้างไหมพี่หรือว่ามีพี่เล็กคนเดียวเลย
ก็ในทีมผมเองในแก๊งผมเองครับเทค่าย
อืมก็คือเป็นที่รู้กันถ้าใครอยากได้ก็ต้องมาหาทีมนี้
ใช่ ครับ ใช่
แล้วช่วง7 ปีในเรือนจำสุราษฎร์เนี่ยพี่มีเรื่องมันๆอีกไหมครับ
เรื่องมันก็ผมก็คือผมให้น้องๆไปทวงหนี้ข้างนอก
อืม
มีตัวรับผมให้น้องๆไปทวงหนี้ให้ข้างนอกสมมติว่าในเรือนจำมีพอขายยา
ครับ
ที่เก็บตังค์ไม่ได้
ครับ
เข้าใจผมว่าน้องมีผักผัวมั่งเป้าผมบอกมีเดี๋ยวผมโทรให้โทรเสร็จก็สั่งน้องๆไปได้แบบนี้ทีหลังก็อย่านั่นเลยเขาห้าว่าผมทีหลังเขาห้าว่าผมเจ้าของยาครับ
อ๋อ คือด้วยความที่ว่าเรารับงานทวงหนี้ให้
ใช่
แล้วตำรวจรู้เหรอพี่อันนี้
รู้ครับ
เขาก็คิดว่าพี่เป็นเจ้าของงาน
ใช่ผักผัวมาต่อผมหน้าเรือนจำต่องานนะต่อที่จับผมหน้าเรือนจำผมอยู่ข้างในนายวิ่งเข้าไปเป็นรอยคนวันนั้น ผมก็รู้ตัวแล้วตัวซับผมมาเลี้ยวเลยพอเลี้ยวเสร็จก็
อืม
ตัวซับนั้นก็นายเอาเสร็จผมบอกว่าไม่ใช่ตัวซับผมบอกว่านาอะไรเอาไม้ผมคือว่าผมติดร่างผมเอาแต่ไหนอ่ะ
อืม
ผมมาไปเสือได้ไหมผมบอกวันนี้ถึงก็เตสัตว์ถอดไส้มาสองคนนั้นก็โทษจับตัดสินตลอดกับสัตว์ใส่ผมก็โทษอุ้มเรือนจำกลางเขาบินเลย
คนที่เป็นคนซัดทอดอะพี่คือคนที่โดนเก็บหนี้เหรอครับพี่
ใช้ที่ไปทวงหนี้ครับสัตว์ถอดมาผมผัวโทษจับก้อนข้างนอกครับ
ก็คือสองคนนี้คือคนที่พี่เล็กใช้ให้ไปทวงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้กลายเป็นว่าจากรับจ้างทวงหนี้กลายเป็นว่าไปพัวพันเรื่องงานเลย
ใช่ไปพัวพันเลย
แล้วทางตำรวจอะพี่เขารู้ได้ไงว่ามีการทวงหนี้เกิดขึ้นหรือว่าคนที่เป็นลูกหนี้เขาไปแจ้ง
ไอ้ คนก็ผมมานะเตะไปทวงสองคนนะไม่รู้ว่าไอ้นู่เก็บหญ้าตั้งมาแล้ว
คนที่เราต้องไปทวงเนี่ยเกมไปแล้ว
ว่า ใช่ว่าเพื่อตั้งไม่ได้หายพอไปเซ็ตนู่เก็บหญ้าแล้วซึ่งมันทำรวมมาเลย
อืม
ตำรวจทำรวมมาเลย
อ๋อคือทางฝั่งนู้นก็พลาดไปก่อนแล้ว
พลาดเลยครับ
แต่เขารอแล้วแหละ
ครับ
ว่าเดี๋ยวต้องมีคนมาเก็บหนี้แน่
ครับ แต่พอว่า ศาลชั้นต้นตัดสินตลอดหมดนะครับ
ตอนนั้นของเยอะไหมพี่ที่ข้างนอกเนี่ย
ข้องเยอะครับโทษเยอะเลยครับสองคนนั้นโทษเยอะครับทีหลังก็สัตทอดมาผมสัตทอดว่าผมคนใช้ไปตัวก็นายเข้าเรือนจำเลยนายบุกเรือนจำเลยบุกมาเสร็จมาจับตัวรับผมก็ผมไม่รับเรื่องตัวรับ
อืม
คดีผมยกตึงก็ขอเปือนผมก็ยกครับเพราะว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องยาเราไปทวงทาง
อืม ครับ
ยกหมดครับแต่ว่าชั้นต้นวางมาตลอดก็ผมกรมราชทัณฑ์สั่งว่า เสือเนี่ยเสือผมเนี่ยไอ้สั่งยาย6 เดือนยายทิ้งภาคใต้แม่อยู่
ย้ายทุก6 เดือน
ครับยายเบอร์ผมไปอยู่เขาบินยายเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสองสามหนครับ
อ๋อเขาแทงชื่อมาเลยเหรอพี่
แทงเจอไปเลย
ทีนี้หมายความว่าตอนพี่เล็กอยู่สุราษฎร์เนี่ยอยู่ได้7 ปี
ครับ
ทีนี้โดนอุ้มย้าย
อุ้มยาย
อุ้มไปไหนต่อพี่
อุ้มไปเรือนจำกลางเขาบินครับ
โดนอุ้มย้ายเพราะว่า
เพราะว่าผัวพันเรื่องในเรือนจำอะไรนี้ครับทีมงานมาเครือข่ายมา
อืม เขาตีว่าเป็น มีอิทธิพลไหมครับอย่างเงี้ย
ตีว่ามีอิทธิพลขาเยอะได้แบบนี้ครับ
อืมทีนี้เล่าให้ฟังตอนอุ้มย้ายหน่อยพี่
อุ้มยายก็ประมาณตี 4ครับ
อืม
มีคอมมานโดใส่ชุดดำมาถึงก็เปิดห้องผมก็เข้าไปถึงก็เหยียบหน้าอกผมเลย เหยียบหน้าอกเลย
โดนคนเดียวเลยเหรอพี่
ครับคนเดียวเลยเหยียบหน้าอกก็ผาผมใส่กุญแจมือเอาตุ้งคลุมมั่วกางเกงได้มาตัวนึงก็ผมร้องโกนขึ้นไปบนห้องว่าบอเทบ้านกันว่าไม่รู้พากู้ไปฆ่าเว้ยผมไม่รู้นะว่าเขาอุ้มไปปากกลาง
อืมมารู้ตัวตอนไหนพี่ว่าโดนย้ายภาคไปแล้ว
ตอนขึ้นรถเลยครับขึ้นรถว่อไปเลยครับ
รถตำรวจอะพี่
ไอ้รถข้อกรมราชทัณฑ์ครับ
รถ
ติดไฟลิ้นนะครับ
รถบัสอะนะพี่
ครับ
อืมตอนนั้นโดนย้ายกี่คนเนี่ยพี่
ตอนนั้นยาย4 คนครับ4 คนไป ชลบุรีไปไม่ลงเขาบินครับเขาบินลงแต่ผมคนเดียว
ตอนโดนอุ้มย้ายที่พวกเงินอะไรที่ทำไว้แล้วเอาไปได้ไหมพี่
เงินผมฟ้าบัญชีไว้ข้างนอกครับ
อืม
ก็ไปก็ ติดต่อใครไม่ได้เราก็ลำบากเราก็ใช้ชีวิตตามเหตุการณ์ที่ว่าเราลำบาก
ทีนี้พอโดนย้ายไปตอนนั้นโดนย้ายไปไหนพี่
ตอนที่ผมย้ายใช่ไหมครับ
ใช่โดนอุ้มย้าย
อุ้มไปเขาบินครับ
เขาบินเลย
ครับเข้าแดนซี่ครับ
อืม
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ @1G1S สมัครวันนี้ลุ้นรับ iPhone 13 Pro Max และของรางวัลมากมาย สมัครกันเลยนะครับ แอดไลน์ @1G1S มีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ มั่นคงแน่นอน
ตอนนั้นประมาณช่วงปีไหนได้ครับ
ปี53ครับ
ปี53
ยุคนั้นเทวาจะเริ่มนายจะเริ่มขัดไอ้พวกเกเรพวกมีอิทธิพลตกเรือนจำไปรวมอืยู่แค่นั้น40
อ ม
กว่าคนครับขัดแต่หัวเยื่อมาเพ่ครับแต่
คัดแต่พวกหัวมาเลยพี่ตอนนั้นตอนพี่เล็กย้ายไปอ่ะพี่ทีเนี้ยพอไปอยู่ต่างภาคแล้วเป็นไงบ้างลำบากไหมพี่
ครับ ก็ลำบาก
ตอนนั้นไปอยู่กับบ้านใต้ไหมพี่ตอนนั้น
บ้านใต้ไม่มีใครครับยังอยู่2 คนครับ
คนใต้มีสองคน
ครับ3 คนทั้งผมครับ
สามคนเอง
ครับ
แล้วทีนี้การเป็นอยู่เราเป็นไงอะพี่เราต่างถิ่นไปอะ
ผมไปก็ใส่รวนอยู่3 เดือนรวนของผมจะเฉือมครับต้อง ไปเหลือยอ๋ออย่างเดียว
ทำไมเขาถึงเชื่อมตัวให้พี่เล็กครับ
เชื่อมตั้งแต่สุราษฎร์นะครับดื้อสนได้แบบนี้ครับเชื่อมใส่รวนตลอดครับ
อืม ตอนพี่เล็กโดนอุ้มย้ายไปเขาบินเนี่ยพี่ตอนนั้นฝั่งคนฝั่งบ้านใต้มีสามคนเนี่ยพี่
ครับ 3 คนครับ
เรา เราเรียกว่าบ้านได้ไหม
<laughs> มี3 คนครับ
บ้านใต้มีสามคน
ครับ
แล้วทีเนี้ยพี่ไปต่างถิ่นแล้วเนี่ยอยู่ลำบากไหม
ผมไปมีคนคว้าไปให้ไปอยู่กับคนผาเนื้อครับเป็นเจ้าผอพักเนื้อติดอยู่แต่เดนซี่เขาบิน
อืม
ผมไม่เอ่ยชื่อนะว่าเป็นใคร
ครับแดนแรกที่ไปอยู่นี่คือแดนสี่ครับพี่
เดนซี่ครับ
ไปทั้งสามคนเลยไหมครับ
กับแดนความมั่นคงสูงครับคนเดียวครับผมเข้าไปอยู่คนเดียว
อืม อ๋อคือพี่เล็กได้ไปอยู่คนเดียว
ครับ
ก็คือเขาย้ายให้เหรอพี่
ครับ
ทีนี้ตอนไปอยู่กับคนภาคอื่นเนี่ยพี่ความเป็นอยู่เราเปลี่ยนไหม
คือ เรียนครับภาษาก็เราฟังไม่ไกลโทษ
ฟังไม่รู้เรื่องไงพี่เมื่อก่อน
ฟังไม่รู้เรื่องครับ
อืม
เขาพูดเนื้อเราก็ฟังไม่รู้เรื่องครับ
แล้วสื่อสารกันยังไงพี่แต่ก็พอเข้าใจใช่ไหม
พอเข้าใจเวลาเขาเรียกกินข้าวครับเข้าใจ
อืมเหงาไหมพี่ตอนนั้น
เง่าครับคิดถึงบ้าน
ตอนนั้นกลุ่มเพื่อนใหม่ดีกว่าเขาส่วนใหญ่เขาโดนโทษอะไรกันมาพี่
เขาโดนคดียาไปครับ
อืม
แต่เขาผมคดีฆ่าอยู่คนเดียวเขาก็สงสัยเขาก็มาถามว่าเพื่อใส่รวนมาเกมไรมาจะตายได้แบบนี้ผมก็บอกว่าไม่รู้เกมไรเหมือนเขาจับมา ผมก็ไม่เล่าประวัติผมไม่เคยฟังครับ
อืมแล้วคนอื่นเขาไม่มีใครใส่ตัวเลยพี่ตอนนั้น
ไม่มีครับคนเดียวเลยครับในแดนครับ
ในแดนสี่ตอนนั้นอายุพี่เล็กประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ตอนนั้น30แล้วครับ
อืม อยู่แดนสี่นานไหมพี่ตอนนั้น
ก็อยู่ปีว่าครับเขา
ตอนระหว่างอยู่แดนสี่มีเรื่องไหมครับ
ไม่มีเรื่องแต่เขาใจตัวซับกันได้แบบนี้ตึงปุ่มไปขอชายเขาแม่ชาย
เพราะว่าอะไรครับพี่
เขาว่าเราไม่รู้ใจทำไมได้แบบนี้เขากลัวที่เกมได้แบบนี้เราเพิ่งเกมไปกันได้แบบนี้เขาแม่ชาย
อ๋อ พี่เล็กเพิ่งเกมอะไรกันครับพี่ตอนนั้น
ผมเกมจะสุราษฎร์เนี่ยขึ้นไปเขาจะจับตามองนะครับ
อ๋อ ก็คือมีพฤติกรรมมีพฤติการแล้ว
ใช่ ครับซึ่งเขากลัวว่าพวกเขาที่เดือดร้อน
อืม
ทีหลังผมว่าไม่เล็งเลยผมรอยผมทอดรวนก่อนผมนึกในใจนะว่าเดี๋ยวใจได้เห็นอิทธิฤทธิ์เดี๋ยวให้ทอดรวนก่อนผมบอกเดี๋ยวได้เห็นอิทธิฤทธิ์ผมถ้าแม่ใจ
อืม ก็คือเราคิดว่าเขามองข้ามแล้ว
มองข้ามครับเขามองข้ามผม
อืม
ก็ผมไปหาเล็กทางใส่รวนเนี้ยผมไปหาเล็กมาไว้มาทู่ครับคอนกรีตทุกวันตอนผมไปอาบน้ำผมทู่ทุกวันผมรับเล็กทุกวันนั่งรับคนเดียวทุกวัน
ตอนนั้นไปเอาเหล็กมาจากไหนครับพี่
เล็กหลังคาครับ
ก็คือไปแงะเอามาพี่
ไปแงเอามาเล็กเทรอยนอดหลังคา
ครับ
ไปแงเอามาถึงเอามาพันครับ ใส่กางเกงทำบ่วงใส่มือ
อืม
ก็เราหลับทุกวันให้ปลายเล่มเป็นสามเหลี่ยมก็ได้ช่วยขึ้นมาก็ผมปกทุกวันเพราะผมไม่ไว้ใจก็ยิ้วตัวคนเดียวไป
อืมแล้วทีนี้เรื่องแผลโทรศัพท์
เรื่องแพร่ตัวซับก็พ่อแม่ผมชายวันหลังผมไปแล้วเน็บเล็กเข้าไปผมทอดรวนเลยออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงเลยพร้อมเตตีให้นายตีเลยถ้ามีเหตุการณ์อะไร
เราวอร์มร่างกายไว้แล้ว
วอร์มไปเลยรับได้หมดทุกอย่างเลยถ้าเกิดอะไรขึ้นพอเราเคยผ่านไปแล้วจุดปนั้นเดี๋ยวโทษตีได้ใช่ไหม
ครับ
ก็เราไปถึง ขอชายว่าผมขอชายที่โทรหาญาติให้ส่งตั้งมาที่ได้เปล่าเขาว่ารอก่อนก็ผมรอเป็นชั่วโมงนะทีหลังก็มันยืนชายกันผมไปงาช้าเลยผมบอกกันถ้าผมไม่ได้ชายก็ผมกวาดหมดตัวทับนี้ไม่ต้องจ่ายนะคุณก็เดียวเรื่องถึงนายก็เขาทำดีผมทีนี้เขากลัวแล้วเขาทำดีก็ให้ผมชายก็ผมโทรหาญาติก็ผมโทรมาที่เพื่อนผมว่าเพื่อนโอนตั้งมาให้หมื่นส่งธนาณัติเชื่อผมเนี่ยหมื่นเราไม่มีตั้งเลยก็อยู่ประมาณ
อืม
8-9 วันธนาณัติไปถึงผมก็มีตั้งข้าวหมูก็ไปกดว่าสื่อซาบูแปลงควันของใช้ประจำวันของผมครับ
ครับ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆทีหลังก็คาเย้ยในเดนนั้นแหละเขาจะขัดผมออกแหละเขาแม่ผมอยู่แหละในนั้น
แล้ว อืม
มีคนไปแล่งครับนายแล้วอะไรแบบนี้ว่าผมเกเรได้แบบนี้
เพราะ เกเรแล้ว
คือเที่ยวหาเรื่องอะไรแบบนั้น
พี่แล้วทางฝั่งนู้นอ่ะฝั่งที่เขามีเครื่องอ่ะเขาเป็นรุ่นพี่ของเราไหมพี่
ไม่ใช่รุ่นปีได้ครับ
เพื่อนเพื่อนกันนี่แหละ
ครับแต่โดยไม้จะเป็นนายทุนพอขายยาปักมาครับ
อืม อืม
พอขายยาคนมีตังนะครับ
คือแดนสี่นี่มีแต่พวกตัวสั่งการอยู่ใช่ไหมพี่
ตัวบิ๊กไปครับตัวสั่งการไป
แต่เขาก็ทำงานกันปกติข้างในใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตอนนั้นแดนสี่นี่เครื่องเยอะไหมพี่
เครื่องเยอะมาครับนักโทษประมาณ40เครื่องประมาณ50นะครับ
อืมแต่เราไม่มีคนเดียว
ในเดช ไม่มีตัวแพงครับเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อตัวเป็นล้านๆครับ
อืมแล้วทีนี้พอเขาให้ย้ายแล้วพี่เล็กไปตกอยู่แดนไหนต่อครับ
มาเด่นเก้าครับ
มาแดนเก้า
ครับพอมาเด่นเก้ามาเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เราเคยช่วยเหลือ
ครับ
เขาไว้พึ่งเขาเคยพึ่งพาเราคือเขามีเรื่องที่สุราษฎร์เราเคยตีให้เขาได้แบบนี้ครับ
ในเรือนจำสุราษฎร์นะพี่
ครับ
อืม
ทีหลังเขาก็เห็นเราถึงเขารักได้แบบนี้ปักผัวเขาก็มีตังนะพอทีหลังก็เขาพาผมไปใช้เครื่องได้แบบนี้พอเจอผมครั้งแรกเขาโอนมาให้ที่บ้านผมเลย30,000ให้ผมไปฟ้าตังให้ผมก็ผมก็เริ่มอยู่ครับเขาก็เริ่มมีปีมีตัง
แล้วตอนนั้นอยู่แดนเก้าเนี่ยพี่กลุ่มพี่เล็กมีมากี่คนพี่บ้าน ในบ้านพี่เล็กเนี่ย
สี่คนครับ
ก็สี่คนเหมือนเดิม <laughs> สามสี่คนเหมือนเดิม
สี่คนแล้วก็ได้ครับ
กับพี่คนหนึ่งที่เขาโอนตังค์ให้นะพี่
ใช่ครับนั่นคือว่าเคยอยู่กันมาตั้งแต่สุราษฎร์
ก็อยู่กันกลุ่มเล็กๆเหมือนเดิม
เล็กๆเหมือนเดิม
แดนเก้านี่มีเหตุการณ์มันๆไหมพี่
เหตุการณ์ก็มามันรุนลังนะครับรุนเดว่าจ็อกเกอร์เข้าไปครับ
แล้วระหว่างอยู่เขาบินเนี่ยพี่มีเรื่องบ้างไหมครับพี่เล็กมีเรื่องบ้างไหมที่ต้องใช้กำลังอย่างเงี้ยมีไหมครับ
ก็มีเหมือนครับมีปีคนหนึ่งอยู่ด้วยกันเนี่ยโต้แทงครับ
เรื่องเกิดจากอะไรครับพี่
เรื่องเกิดจากเขาทวงหนี้กันปันปื้อไม่รู้ใครขังใครผมก็ไม่เข้าใจเหมือนนะแต่ว่าปีที่กินอยู่กับผมเนี่ยโทษแทงก็นายพาแกไปหน้าเด่นผมว่าเดินไปทำแกว่าเคยแทงตื้นซึ่งแกบอกว่าคนนั้นคนนั้นผมไม่เอ่ยชื่อนะ
ครับ
ซึ่งก็ผมว่าเดี๋ยวจะให้ตื้นไปทำแผลก่อนเดี๋ยวผมไปแทงให้คนเดียวทำตื้นนะให้แทงไปทำแผลตามตื้นนั่นแหละ
ฝั่งรุ่นพี่พี่เล็กโดนแทงเข้าลึกไหมพี่
เขาลั่งครับ
อืม
2-3 แผลครับ
โดนเยอะอยู่นะ
ครับแต่ว่าไม่ลึกเท่าไรครับยังคุยได้พูดได้
แล้วตอนไปแก้ให้รุ่นพี่นี่พี่เล็กไปยังไงพี่นะ
ก็ ผมทอดเสื้อไปผมเห็นเขาหนังหมาบ้านนั้นหนังหมาผมทอดเสื้อไปเอามีดไปปักไว้ก่อนเดี๋ยวป่าปักบุงมันจะมีส่วนปักบุง
ครับ
เอาไปปักก่อนพอรอบช่องผมไปใส่เสื้อรองเท้าไม่ใช่ครับผมไปไงช่วยมีดไงข้าวห้าเขาเลยกวดเขาเลย
อืม
ก็แทงเขาก็มือรับแต่ว่าเหตุการณ์เขาแก้คืนแบบว่าก็เราเจ็บพิษให้เพื่อนเจ็บพิษวันนั้นนะครับไม่รุนแรงกันมาซึ่งก็เขาแจ้งผมพยายามฆ่าทีหลังมีนายคนหนึ่งเขาช่วยว่าอย่าไปนั่นมันเลยมันที่ลุดแล้วได้ไหมเนี่ยไปเจรจาให้
อืมอ๋อคือตอนพี่เล็กไปแก้นี่ก็คือแทงแต่ฝั่งนู้นเขาเอามือกันนะพี่
ครับมามือกันผมว่าแทงแล้วแต่เว้นแต่กำเขาแล้วนะเข้าในนะแต่ผมแทงยกใส่หัวไปครับ
ก็คือแทงสูงหมดเลย
แทงสูงไปครับแทงตามคอตามหัวไปแต่คอมือปัดหมด
ฝั่งนู้นเขาเป็นขาใหญ่ไหมพี่
ใช้ได้ครับขาใหญ่
ใช้ได้
ขาใหญ่ครั้นนะครับ
แล้วทีนี้พอโดนแก้เนี่ยเขามาแก้พี่คืนไหม
ก็ไม่ได้แก้แล้วเพราะผมรู้เหตุการณ์ร่างครับรู้เหตุการณ์คุกว่าถ้าทำแล้วคือว่าขอปลีตัวหอเลยก็เขาพาผมไปวันนั้นมีนายในภาคล่างวิ่งมาเที่ยวมีแต่ผม4-5
อืม
คนผมบอกผมไม่อายผมไม่อายผมหน้ามืดแล้วตอนเนี้ยหัวหน้าพูดคนละภาษาครับผมให้ไปเรียนนายใต้มาเอาผมต่อให้ก็เข้าไปเรียนนายใต้มา
อืม
ไปเรียนนายใต้มาเสร็จนายใต้คนนั้นเนี่ยคือเขาสนิทกับผมก็ผมส่งมีดให้เขาว่าเติ้นรับผิดชอบชีวิตผมกันอย่าให้เขาตีผมอ่ะก็ส่งมีดให้แกแกก็เดินออกทีหลังผมปกย่าไว้ย่าคนแก่ย่าคนเดียวว่าเป็นโรคหัวใจ
ครับ
เอาส่งให้นายเลยว่าอย่าตีผมเป็นโรคหัวใจผมโกหกนาย
อ๋อแต่เราไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
อืม
ผมโกหกนายว่าผมเป็นโรคหัวใจเขาไม่ตีเขาเท้าผมตั้งแต่8 โมงเช้ามายึดใบช่องเลยครับเขาเตะอย่างเดียว
อืมแต่อย่างเดียว
รุมเตะ10 กว่าคนครับ
ก็เบา <laughs> เบาลงหน่อยอะพี่
กับเบาลงแต่ว่าเจ็บเม็ดครับว่างยาวเดินไม่รอดครับก็ใส่รวนเส้นใหญ่เลยครับ
อืม
10 กว่าโลได้ก็พาผมไปนอนห้องมืดข้าวห้องมืดห้องเท้าอิฐห้องมืดกินข้าวก็กินมืดมืด
อืมทีนี้อยู่เขาบินแล้วก็เขาบินรอบแรกเนี่ยอยู่ได้นานนะพี่
ก็อยู่นานครับทีหลังก็มารุนหลังก็มาผัวจ็อกเกอร์ผัวตามมันให้ขึ้นมันก็อยู่แห่งเดียวกันครับ
อืม
ก็เป็นเปือนเป็นไรกันแต่ว่าเปือนให้ความนับถือผมกับผมอยู่นาน
ก็คือพี่เล็กอยู่มาก่อน
อยู่มาก่อนมีไรคือปรึกษาผม
แล้วพออยู่เขาบินแล้วมีโดนย้ายไปไหนอีกไหมครับพี่
ผมย้ายมาเรือโทษปิ้งนะครับเรือโทษปิ้งก็บ้านใต้มีเหลืองครับจุดกรุงเทพครับ
อืม
ก็แทงกันกับเราครับ
ที่เรือนจำไหนพี่
เรือนจำเขาบินนั่นแหละครับ
อืม
ครั้งสุดท้ายแทงกันแล้วพอแทงกันก็ครั้งหลังก็โทษใหญ่ๆหมดก็ในจุด
เรื่องเกิดจากอะไรครับพี่
เรื่องเกิดจากมันมาขอเหล้าจากคนใต้กินนะครับ
อืมอ๋อคือเรื่องเดียวกับพี่เหน่งใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ใช่
อืมอืมอ๋อเหตุการณ์นี้พี่เล็กอยู่ด้วยเหรอพี่
อยู่ด้วยครับ
เหตุการณ์เป็นมายังไงครับพี่จาก
เหตุการณ์นี้คือว่า
ขอฟังในมุมพี่เล็กหน่อยครับ
เขารังแกครับคือเขาใหญ่ว่าเขาบ้านเขารังแกคนใต้ครับ
อืม
ซึ่งเขาคนใต้ยังอยู่10 กว่าคนเนี่ยครับยังไม่ใช่เยอะเขาเยอะครับ
อืมเรื่องเกิดมาจากเหล้าอ่ะพี่
แต่ เกิดมาจากลาวซึ่งก็คนเดียวว่าเพื่อนตบเรื่องเล่าก็คือเด็กสุราษฎร์ครับมันมาบอกผมครั้งคนแรกครับเทโทตบครับ
อื
ว่าเพื่อนซ้อมมานาได้บวมหมดมาบอกผมว่าเข้าช่วยเราที่เราเลือดสุราษฎร์
อ๋อคือคนที่เป็นพ่อค้าเหล้าเนี่ย
ครับ
ก็คือเขาโดนซ้อมมาแล้ว
โดนซ้อมมาแล้วถึงมันเล่งคำนั้นไงมันว่ามันเลือดสุราษฎร์
เขาเป็นคนสุราษฎร์เหรอครับพี่
คนสุราษฎร์ครับ
อืม
ถึงเอาผมว่ากูรู้แล้วว่ามึงคนสุราษฎร์แต่กูเลือกปีงเลยที่ลุดไปอยู่กับพ่อแม่มึงรับพอถ้าปันปื้นรับแทนพวกนี้กันทีหลังพวกนี้มันไม่ยอมเลยมันไล่เรื่องปัญหามันสะสมมาครับ
อืมอ๋อคือทางฝั่งพ่อค้าเหล้าเขามาขอพี่เล็กก่อนแต่พี่เล็กบอกว่าพี่เล็กเหลือโทษปีหนึ่งแล้ว
ครับผมมันไม่เอาแล้วไม่อยากทำแล้ว
คือถ้าทำนี่ก็คือโดนต่อคดีแน่
ใช่ครับทีหลังก็ผัวจ็อกเกอร์ผัวนี้แหละทำก็ผมอยู่กันแล้วผมมายืนข่มเชิงแลอะไรเนี้ยครับ
อืม
ก็หัวเขาผมแห่วันนั้นนะก็ผัวนี้เขาพาไปที่ตีหมดแล้วเตซุปเปอร์แม็กพาขึ้นไปซุปเปอร์แม็กแล้วก็เขามาจับผมกลุ่มทุ่งไปกันหัวเขาผมแม่นายห้าว่าผมอยู่กันในเหตุการณ์กัน
ครับ อืม
หัวเขาผมไปเตะบอลลมมาถึงแห่ถึงเอาพาผมไปพาไปถึงตีตีได้แบบนี้ถึงเอาผมมาเล่นกับเจ้าหน้าที่คำเล่นกันแบบนักเลงนะผมเอาว่าหน้าถ้าว่ามีผมในกล้องได้รวมคดีรวมทำเนี่ยให้ตีผมให้ตายเลยแต่ถ้าไม่มีผมในกล้องว่าหน้าอย่าทำผมนะ
อืม
ไปแหลกกล้องผมไม่มีก็ผมรอดก็เขาพาขึ้นซุปเปอร์แม็ก
พี่เล็กครับแล้วมีคำถามเพิ่มนิดหนึ่งครับพี่กระแสที่บอกว่าพ่อค้าเหล้าเนี่ยให้ของเขาไม่ครบเนี่ยจริงไหมครับพี่ที่เท่าจากข้อมูลในมุมพี่เล็กที่พี่เล็กรู้มา
ไม่จริงครับของข้อนี่ครับเพื่อนที่ให้เท่าไรก็ต้องเอาเท่านั้นนะครับเพราะข้อถ้าเป็นของเซอร์ไม่เพื่อครับถ้าภาษาบ้านผมมันนะ
อืม อ๋อคือถ้าเขาขอยอดใช่ไหมครับใช่
ขอยอดกินฟรีครับ
อืมแต่ด้วยเหตุอะไรเราก็ไม่รู้
ใช่เราก็ไม่รู้
อืม อืม
ถ้าของเซอร์ว่าไปย่างนี่ของข้ออย่างแก้ครับแต่เป็นส่วนตัวคนได้ว่ามีเรื่องกับผมได้เขาดีไปนะ
ครับ
เขาไม่ยุ่งกับผมเขาไม่ยุ่งเลยเขาไม่มองข้ามเขาดีมาตลอด
ครับ
เขาทักทายตลอดเลยเห็นผมอะแต่กับคนใต้คนอื่นบางทีเขาไม่ดีใช่ไหมเราว่าไม่รู้ใช่ไหม
ครับแต่ในมุมพี่เล็กนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมพี่
เรื่องใหญ่ครับเรื่องใหญ่
อืมทีนี้
แทงกันมันแน่วันนั้นนะ
ชุลมุนมากนะพี่ตอนนั้น
ชนละมุนครับแทงกันมันครับไปจ็อกเกอร์หัวแห่เหมือนกันครับ
อืม
โตตีก็ไปทาทำกับข้าว
อืมทีนี้
คนเดโตตีว่าให้ผมวิ่งเข้าไปยกที่แทงผมหมดแล้วว่าคนใต้เนี่ยมันโตตีมันสุดสลบอะ
อ๋อคือทาง
มือมันกำเล็กอยู่แบบนี้เท่ามันสุดหัวแห่ผมไปยังยกต่อไปตื่นเดียงมันห่างมือที่แทงผมแล้วผมจับผมบอกผมนี่ประมาณ
อ๋อคือทางฝั่งเพื่อนพี่เล็กใช่ไหมครับคนนี้
ใช่
ก็คือเหมือนเขาโดนตี
ใช่
แล้วหัวเขาแตกเลือดเข้าตาแล้วพี่เล็กก็วิ่งไปจะไปช่วยประคองเขาเขาคิดว่าพี่จะเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็ผมปลุกให้เขาลุกขึ้นพอลุกขึ้นได้ก็เขาวิ่งเข้าห้าแล้วไปแทงแล้ว
อืม ผมฟังแล้วชุลมุนเหมือนกันนะพี่
ชุลมุนครับ
ทีนี้พอ พี่เล็กเหลือโทษปีหนึ่งนะพี่โดนย้ายไปไหนต่อนะพี่
ผมอยู่บนซุปเปอร์แม็ก3 เดือน3 เดือนลงจากซุปเปอร์แม็กผมเข้าเด่นเจ็ดเด่นเจ็ดโลนองอคนใต้มาครับโลนองอเทว่าเขามีเรื่องกันเด่นเก้ากัน
ครับ
เยอะมากเด็กกรุงเทพได้เยอะมากครับซึ่งก็อยู่กัน เยอะครับทีหลังผมลงไป4 คนควายผมอะที่เข้าเด่นเจ็ด
ครับ ครับ
มีเพื่อนผมเนี่ยรองไม่หันเข้าเด่นอยู่3 คนว่าไม่หันเข้าไม่หันเข้าข้อขางห้อง
อ๋อคือกลัวโดนแก้เหรอพี่
โดนกลัวโดนแก
แต่เราไม่ได้ทำเราโดนด้วยเหรอพี่
โดนเลยครับคนใต้คือเมาหมดครับ
ถ้า อืม
ก็ผมใจดีสู้เสื้อผมเล่งกับน้องคนหนึ่งเด็กสุราษฎร์เล่งว่าเราปีเด็กสุราษฎร์เลือดสุราษฎร์ถ้าใต้วันนี้ก็ใต้พร้อมมันน้องนะเราข้าววันสองคนทีหลังสองคนโนเห็นว่าผมกับนี้ไม่ยอมขึ้นขางห้องก็มันเข้าตามกันไปก็เข้าไปเซตเกมมันพลิกครับเข้าไปถึงเขาให้ความเกรงใจนับถือได้ดี
จากที่เราคิดว่าโดนแก้แน่
ใช่
ก็อยู่ด้วยความสงบ
ครับแต่ว่าผมเข้าไปผมก็มายัดไหมเพราะผมทำเปือนผมรู้นะก็ผมหาเล็กก่อนเลยหาเล็กมาจากเด่นอื่นมาไว้กัน
อ๋อคือพี่เล็กเข้าไปก็ไม่ได้วางใจก็คิดว่าฝั่งเราก็ทำเขาไว้ต้องมีคนแก้แน่
ใช่ ครับก็ไม่มีได้อยู่ไปเรื่อยๆก็ในทีมบ้านใต้ก็ย้ายลุงไปเด่นเจ็ดเปอร์ผมมาอยู่หมาเปอร์ทีนี้หลังรันก็
อ๋อจากแดนเจ็ดที่เป็นของบ้านภาคอื่นเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอทีนี้พอเริ่มพอมีพี่เล็กย้ายเริ่มย้ายไปก็อยู่ไปก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีคนใต้ย้ายเข้าไปอีกบ้านใต้ย้ายเข้าไปอีก
ครับ ทีหลังก็เป็นบ้านผมบ้านใหญ่กว่าเพื่อนครับเด่นเจ็ด
กลายเป็นบ้านใต้ใหญ่สุดในแดนเจ็ดตอนนั้น
ครับ ใหญ่สุดมีได้ก็คือว่าปรึกษากันมีแกงผมบ้านใต้เขาส่งแกงแม่ผมวันหนึ่งสองช้าครับผมว่าแจให้จุดโมอื่นได้กินครับ
ตอนนั้นแดนบ้านใต้ในแดนเจ็ดหลังจากพี่เล็กย้ายไปมีคนเยอะไหมตอนนั้น
คนใต้ครับ
ใช่ครับ
คนใต้ไม่มีแต่ผมเข้าไป
อืมก็คือเป็นบ้านเขาหมดเลย
บ้านเขาหมดพอผมไปสี่คนทีนี้ก็ผมเริ่มมีผักมีผัวผมมาดึงผักผัวเข้าไป
ครับ
กลายเป็นอยู่เป็น40-50 คนทีนี้ครับหมาบ้านใต้ทีหลังก็มีบารมีบ้านใต้
กลายเป็นบ้านใหญ่ไปเลย
บ้านใหญ่แต่ว่าเรามีแกงก็แบ่งให้เพื่อนกินมีไรก็แบ่งให้เพื่อนกิน
อืม ก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรง
ก็ไม่มีเหตุการณ์ครับพอว่าที่มีเรื่องมีราวกันในเรียผมมาแล้วเนี่ยเรียผมเรียจอกเกอร์เรียซักดาบางจ๋าพวกนี้จุดตามมานะ
ไม่มีรุนแรงไม่มีอะไร ครับ
กิดพวกนี้แต่ว่าสัมผัสแล้วนะเรียไปคุยได้แบบนั้นนะครับก็อยู่กันเป็นพี่น้อง
ครับ อืม ก็ไม่มีเหตุอะไรอีกตอนนั้น
ไม่มีเหตุการณ์อะไรครับ
ตอนนั้นพี่เล็กใช้โทษไปประมาณกี่ปีแล้วพี่
ใช่โทษ
จากที่ติดตอน19ไล่มาเนี่ยตอนนั้นใกล้ๆปล่อยเลยใช่ไหมพี่
ไกลปล่อยครับ
อืม
ผมติดตั้งไป14 ปี 7 เดือนครับ
14 ปี 7 เดือนแล้วพี่เล็กไปปล่อยตัวที่ไหนครับพี่ตอนนั้น
ครับ ปล่อยราชบุรีครับ
ราชบุรีแล้วทำไมเขาถึงย้ายไปปล่อยที่ราชบุรีอะพี่
ครับ ไอ้ทำตัวดีแหละช่วงหลังผมทำตัวดีแหละไม่เกเรได้แหละ
ขอทราบจุดเปลี่ยนหน่อยพี่ชีวิตแบบจากเท่าที่ฟังอะพี่เล็กเป็นคนค่อนข้างดื้อ
ครับ
ก็คือแบบถ้าเกิดอะไรขวางหูขวางตานี่เอาทันที
คือผมถ้าว่าไอ้เรื่องที่เปลี่ยนใจผมแล้วผมไม่อยากเปลี่ยนเลยใครมาชุดไปไหนก็ผมไม่ไปเลยแต่ผมตัดสินใจว่าต้องพักเลยต้องพักยกเลย
อยากกลับบ้านแล้ว
อยากกลับบ้านเลย
ตอนนั้นทำไมเขาถึงย้ายไปปล่อยที่ราชบุรีอะพี่
ผม มีผู้คุมเขาคนหนึ่งเป็นคนใต้เขาชอบผมไหมชอบหัวใจ
ครับ ครับ
อย่าเอ่ยชื่อนะว่าใครคนเดียวผมส่งเล็กให้เนี่ย
อืม
ที่เขาช่วยผมมาได้ทำเจอผมใหญ่ไปราชบุรี
อ๋อคือนายคนนี้เป็นคนเอาเหล็กให้เหรอครับพี่
ไอ้ไม่ใช่เอาเล็กให้คือผมส่งเล็กให้เข้าไปแต่ว่าผมแทงเขา
อ๋อครับพี่ครับพี่
ในปากกลางไม่ได้โทษเล็กจากผมเลยผมไม่ให้
อืมที่พี่เล็กบอกว่าให้เอาผู้คุมที่เป็นคนใต้มาคุยกันคนภาษาเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ ครับคนนี้แหละ
อืม
แต่ช่วยเหลือตลอด
เขาก็ช่วยเหลือช่วยอะไรพี่มาตลอดใช่ไหมครับทีนี้จากการใช้ชีวิตในเรือนจำเนี่ยที่ประมาณ14
ครับ ยาย ครับ
ปี 7 เดือนเงี้ย
ครับ
มีเหตุการณ์ไหนที่พี่เล็กเสี่ยงตายไหมพี่ที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองใกล้เฉียดความตายมากที่สุดเงี้ย
เชียดความได้ก็คือนายตีอย่างเดียวครับ
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวครับนาย
โดนตีบ่อยเลยพี่เมื่อก่อน
บอยครับ
โดนตีหนักสุดถึงขั้นไหนพี่
ใส่รถรุ่นได้เคยเลยพี่ครับ
หามขึ้นรถเข็น
กลับมารับเรื่องใน พิษให้เผือนตีก็โทษกับใต้ครับความได้รักเผือนรักผัว
อืมตอนจากประสบการณ์14 ปี 7 เดือนเนี่ยพี่อยู่ข้างในพี่เล็กต่อมากี่คดีครับ
ผมพ้นเมส่วนมามีคนช่วยไหมครับ
ก็คือมีคนรับแทนตลอด
มีคนรับแทนตลอดครับ
อืม
มีน้องๆรับให้พี่ๆรับให้คือว่าเขาเอาเราไว้อยู่รอดนะครับเขายอมเจ็บเอง
อืมทีนี้อยากทราบเลยพี่ว่า14 ปี 7 เดือนอย่างเงี้ยพี่เล็กได้ข้อคิดได้ประสบการณ์อะไรจากการตัดสินใจผิดพลาดจากผลของการกระทำที่เราต้องรับโทษอย่างเงี้ยพี่ตอนนี้พี่เล็กได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ
ข้อคิดก็ผมก็ญาติบอกน้องๆเยาวชนว่าอย่าเดินตามรอยผม เพราะว่าตามรอยที่ผมเดินมันไม่หายเลย ลำบากอย่างไร สุดๆสุดเบอร์เลยบอยหายไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
อืม อืมอีกคำถามหนึ่งพี่
ครับ
จุดเปลี่ยนของการที่เราไม่เอาละเราไม่มีเรื่องแล้วตอนนั้นคิดยังไงอยู่พี่รู้ว่าหักเลย
ครับ ฮักเลยครับคิดถึงบ้านเลยครับว่าถ้าว่าเปือนไม่คุยแหมไม่เดินมาเยียบหน้าเราคือเราไม่ทำเลยเราไม่เอาเลย
ก็คือถ้าไม่มีใครมาด่าพ่อด่าแม่ถ้าไม่มีใครแบบมาอันนี้เราจริงเราไม่เอาละ
ใช่ครับ ครับ แต่ว่าเล็กเรื่องเล็กผมเน็บจนวันลุด
ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายเลย
ครับเรื่องมีดผมพกตลอดครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ให้พี่เล็กฝาก ธุรกิจของพี่เล็กหนะครับ
ผมก็เลี้ยงปลาปุงก็มารอบนึงแล้ว
ปลากระพงเหรอพี่
ครับซึ่งก็เลี้ยงปลานิลแล้วครับปลาจิตตดาแล้วครับ
หมายความว่าปลาที่เรากินเป็นอาหารเนี่ยนะพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ซึ่งก็เลี้ยงไก่ชนครับ
ตอนนี้คือพี่เล็กหันหลังให้กับเรื่องที่ไม่ดีทุกอย่างแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
ชีวิตข้างนอกดีไหมพี่
ชีวิตข้างนอกดีครับ
ดีกว่าข้างในเยอะใช่ไหมพี่โอเคครับพี่สุดท้ายให้ฝากข้อคิดถึงทางบ้านหน่อยพี่
ดีครับ ป้าก็คิดทางบ้านก็อย่าเตือนน้องๆโลล้านเยาวชนทั้งหลายว่าอย่าเดินตามรอยพี่มันไม่สวยงามครับ
อืม โอเคครับพี่วันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากๆครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ